Toyota Camry ครับ สีสันรอบคันสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวก ภายในเบาะหนังคอนโซลลายไม้ พวงมาลัย multifunction cruise control รถเป็นรถตัวท็อปนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ประมาณนี้นะครับ แอร์ดิจิตอลครับ แอร์หน้าแอร์หลังเย็นฉ่ำครับ เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษีหกหกไม่ขาด ทรงดีครับเดิมๆเลยขับขี่นุ่มนวลครับ แจรีโมทนะครับ ติดทีเดียวครับนิ่มๆ เลขใหม่ สองแสนกว่า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงแค่คู่หน้านะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ พับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ รถยนต์นนทบุรีไทรน้อยนะครับ ผมว่าสวีทโฮมปาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยครับ